ฮึบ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  เฮ้ยแม่งมีเอ้ยไอ้แก๊สมี NPC นักข่าวด้วยเหรอวะ เอ้าคนนี่วะ
ไม่ใช่ครับ นะครับคือผมจะมาแจ้งเรื่องเรื่องหนึ่งครับ
ว่า
สุดที่เลย
นะสวัสดีครับคิดถึง
คือตอนนี้ครับ
ว่าไงจอยติ๊บ
จังเลย
บาโฟเมดไม่ได้ถูกเข้าเงื่อนไขในการประเมินไปเมืองหลักแล้วนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ เขาไม่พร้อมใช่ไหม
พอดีบาโฟเมดแจ้งยุบแก๊งไปแล้วครับ แล้วทางเบลตี้กับเมลบีมาแจ้งแล้วครับว่าเราจะเริ่มหากมีการต้องการขึ้นไปเมืองหลักให้มาขึ้นแก๊งแล้วเริ่มประเมินใหม่ทั้งหมดครับ
หมายถึงเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่สิตะกี้เสียงท่อมันดังอะ
ของบาโฟเมดอะครับถ้าหากเขาจะขึ้นไปก็มาขึ้นแก๊งแล้วก็เริ่มประเมินใหม่เริ่มจากศูนย์ใหม่ครับ
แล้วเขายุบไปทำไมล่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาภายในเรื่องคนไม่พร้อมด้วยครับ
อืม
อันนี้ก็จะเหลือเพียงวิปริตแก๊งเดียวครับ
แต่เราสามารถเอาขึ้นไปได้สองนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ตามเห็นสมควร
แล้วมันมีแก๊งซีเป้งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ครับ
ก็ตามหลักตอนหลักจะมีวิปริตกับบาโฟที่ขึ้นไปครับ
ผมพร้อมขึ้นครับ
แต่ว่าตอนแรกตอนนี้จะมีวิปริตที่จะขึ้นไปปีใหม่นี้ แต่ว่าบาโฟ
ดูไว้พร้อมครับ
จะถูกพิจารณาขึ้นไปในช่วงหลังปีใหม่ครับ ก็คือปีหน้าเลย แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ อย่างที่บอกครับ ที่ไม่ผ่านการประเมิน ก็เลยแบบว่าต้อง ทำให้ต้องเริ่มประเมินใหม่หมดเลยครับ แล้วก็แก๊งบาโฟก็ได้ทำการยุบไปแล้วครับอันตรงนี้
แล้วมันต้องมีแก๊งอีกสิใช่ไหมล่ะแบบถัดลงมาถัดลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบไม่อยากไปเลยเหรอไม่อยากขึ้นเลยเหรอ
คือถ้า
เราข่าวก็ได้มั้ง
ถัดลงมานะตอนนี้คือถ้าผมยังมองคือ ยังไม่ผ่านการประเมินหมดเลยครับถ้านะตอนนี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ต้องแจ้งว่ายังไม่มีแก๊งไหนที่ประสงค์อยากจะขึ้นไปครับแต่ก็มีแก๊งที่ มีการประเมินมาตั้งนานแล้วส่วนหนึ่งครับ
โถ่เอ้ยเสียดายว่ะความจริงเราเอาขึ้นไปได้สองแต่มันขึ้นไปแก๊งเดียวก็แล้วแต่แล้วกัน
ไม่เหลือตั้งสล็อตนึงแน่
อะไรไม่เอาให้มันอยู่เนี่ย บทลงโทษที่น่ากลัวที่สุดคือความเงียบเว้ย ยาวๆแค่นั้นอะ3 เดือนคือขั้นต่ำ6
ครับผม
นี่ก็ผ่านมา2
เดือน
เดือน
6 เดือนคือ สบายๆนี่ผ่านมา2 เดือนเลยอาทิตย์เดียวเอง
2 เดือนกว่าแล้วครับ
ผ่านมา 2 เดือนแล้วครับนะ
ไม่คิดถึงพวกผมเหรอครับรอบบ่ายเราที่เราต้องไปขับรถหาข้าวกันนะครับ
เอาเห็นไม่สนุกเหรออยู่นี่ไม่สนุกเหรอเห็นได้ข่าวว่าที่นี่มันนี่ใช่ไหม
มันมากเลยครับ
ครับผมมันมากครับ
มันมาก มันมาก
โอ้ยเฮียถ้ามันขนาดนั้นอยู่ยาวๆเลยก็ได้สักปี
โอ้ยมันเกินครับมันเหนื่อยครับเหนื่อย
มัน มันจนน้ำตาไหลเลยครับนะ
มันจนเหนื่อยเกินไปครับ
อยู่ไปยาวๆเลย
ไม่ดีครับ
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันไม่มีแก๊งเงื่อนไขอื่นอีกเหรอวะไอ้แก๊ส แบบแก๊งแบบเข้าตรงเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ามีไหมก็มีครับ แต่ประเด็นคือคนเท่าที่สอบถามมาครับ คนเขายังไม่ได้เลือกที่จะ full เต็มสล็อตด้วย แล้วก็ไม่ได้เต็มที่ด้วยครับ
งั้นมีแก๊งหญิงล้วนไหม
มีแก๊งหญิงล้วนไหม
แซลมอนปะแก๊งหญิงล้วนแซลมอน
ถามว่าแซลมอนได้ไหมก็ได้ครับ แต่เรื่องของสล็อตผมเกรงจะมีปัญหาด้วยไงถ้าเรื่อง VP อะครับ
อ๋อ
ใช่
เขาไม่ให้เราออก
ไม่เป็นไรก็ให้เขาอยู่เนี่ย
I'll be the princess. It's a love story, baby. Just say yes.